ในอิสลามมีการมั่นมีครับภาษาเราเรียกอัลคิบะมันจะพูดบ้านะพูดบ้าคือการเทศนาปราศัยอัลคิบะคือการมั่นโดยการให้แหวนในการมั่นหรือไม่ให้ได้ครับแต่ว่าพิธีการมานั่งสวมกันเอานิ้วมาแล้วสวมอันนี้่อยู่ไม่มีอันนี้ไม่ใช่อิสลามนอกจากว่าแต่งกันแล้วนะแต่งกันแล้วอะไรแล้วก็ถูกเนื่อต้องตัวได้็ว่าะว่า แต่ว่าการให้ของมั่นเนี่ยการให้ของมั่นเนี่ยก็สามารถจะกระทําได้ตอนี้มันมีปัญหาอยู่นิดหนึง่งจำไว้อย่างหนึ่งว่าพูดเลยไปนิดหนึ่งในกรณีที่เกิดการถอนมั่นเนี่ยที่ตอนให้ไม่ใช่ตอนถอนใอยุ่งเพราะโดยหลักการแล้วเนี่ยให้เนี่ยให้เป็นของมั่นไม่เกี่ยวกับมาฮักนะหรือเกี่ยวด้วย ้องพูดกันในชัดเจนนะว่าแหวนที่ให้ไปเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของมาฮัฟนะจ๊ะพ่ใจจะให้ไปแล้วตอนแต่งเจ้าอีกงหนึ่งบอกให้ไปแลเจ้าอีกว่า,หใ,หา,หวาให้ไปแล้วเจ้าอีกอบอกไม่ได้ให้น,นันมันของมั่นเออต้่องตกลงอะไรร้องอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งบอกว่าแลยไปทีนี้ของมั่นที่ให้ไปจะมากจะน้อยในกรณีมีการ ยกเลือกการมั่นเพราะการมั่นนึ่งในภาษาอังกฤเขาเรียกว่าเป็นบทวัดดีมันดุสวาเป็นบทนำของการแต่งงานเป็นอรลอัลวินสวา,วาเป็นสัญญาในการแต่งงานว่านันสัญญาตรงเนี้ยทั้งสองฝ่ายทั้งทั้งคนที่เป็นผู้มั่นทั้งบ่ายชายฝ่ายหญิงมีสิทธิถอนมั่นเดยกันทั้งคู่เป็นเพียงสัญญาไม่มีข้อบอกมัดไม่เป็นเรื่องบังคับเลยมั่นกันแล้วต้องแต่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่จำเป็นปนะ อาจจะเป็นอนะมั่นกันเผื่อ,อ,อใ,หให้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 ดูใจดูตัวกันก่อนก็ได้ดูนิสัยใจคอไไม่ไม่จะเป็นต้องไปอยู่ด้วยกันหอนะอยู่ด้วยกันสองปีสามปีพออยู่ๆไปเบื่อเลิกตาก่างคนต่างไปเซ็งว่ะต่างไปเฉยโอ้โหยังไงเจ็บมากช้ำที่ไม่ใช่ใิสรามเนยให้มั่นเราก็พาผู้ใหญ่ไปจะคูดคุยก็ ผูห้หญิงก็อยู่ในสภาพที่เหมาะสมนะมีผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นั่งอยู่ก็จะอยู่สองต่อสองก็จะัูมั่นเช้าก็มารับเย็นก็นมาสม่งเช้าก็มารับเย็นก็นมาสม่งให้มั่นละวแบ,บนั้นนะ่ะไม่ใช่ละแต่รับแฟนก็แฟนไปดูหนังก็งแฟนไปกินข้าวแต่เนี่ยเราไปแต่งกับผู้มัน่นเลยได้ไม่ได้เพราะนั้นกรณี ตั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงมีสิทธิ์ถอนมั่นทีนี้ใครก็แล้วแต่เป็นฝ่ายถอนใครเป็นฝ่ายถอนมัน่นฝ่ายนั้นจะต้องยอมเสียคือฝ่ายที่เป็นฝ่ายบอกเลิกการม,มัน่นฝ่ายนั้นไม่มีสิทธิ์เรียกร้องสิทธิ์สิทธิ์ของคือควรจะเป็นอย่างนั้นกรณีฝ่ายหญิงนะเขาให้แหวนมาให้แหวนมาให้สร้อยมาเสร็จแล้วเป็นไง ควรจะเลิกเลิกเขากรณีนี้เนี่ยนะจริงอยู่ถึงจะให้มาแล้วเนี่ยกรณีนี้เนี่ยฝ่ายหญิงควรจะคืนอะไรคืนแหวนให้เขาด้วยนะเพราะว่าไหนๆก็ใจก็ไม่ให้เขาแล้วเพราะฉะนั้นก็ควรจะ,อ,ะอย่าเอาแหวนของเขาไปเลย อย่าเอาสองอย่างเลยนะเอาคนละเอาไปทีละอย่างก็แล้วกันไม่ใช่ได้ก็พู่คือได้ก็ต้องเสียกันบ้างนะก็นนคือภายปลายชายผิดหวังนะช้ำใจไม่พออยากช้ำเสียของอีกเพราะฉะนั้นปลายได้ก็แล้วแต่ที่เป็นปลายบอกเลิกปายนั้นไม่ควรที่จะได้รับสิ่งของนะยกเว้นกรณีเดียวคือหลายกร ณีนีะแต่กรณีหนึ่งยกเว้นกรณีที่ฝ่ายชายหลอกมีการหลอกลวงขึ้นเช่นฝ่ายชายไปบอกกับผู้หญิงว่าอมทำไปเช่ารถเบนซ์มาแต่งตัวมาชาวโ้อใส่สูทมาพอถึงก็เนี่ยเอาแหวนไปเลยเอาสร้อยไปาหยิงเข้าใจว่ามาชาวล้หมาแล้วเศรษีมาเกยหน้าบ้านได้เที่ยวมาเกยกันแล้วยอเอาละวาเที่ยวนี้ใช่ไหม ที่นาได้ปรากฏว่ากลายเป็นเด็กอยู่บอ่อกุ้งอย,อยู่เลี้ยงกุ้งกุลาดําอยู่เป็นเด็กบอ่อกุ้งมาทําฟอร์มเป็นมาหลอกในกรณีนี้ฝ่ายหญิงมีสิทธิ์พอรู้ความจริงว่าไอ้นี่มาหลอกมีสิทธิ์บอกเลิกแล้วก็ต้องไม่คืนอะไรไม่คืนของให้ด้วยไม่คืนของหรือว่าเป็นความเลินเล่อของเด็กบอ่อกุ้งที่ริษาน าหารเอื้องเด็ดดอกฟ้าอะไรอย่างเงี้ย <c oughs> มีปัญหานิ๊เยอะแยะเลยสนุกมากเวลาเรียนนี่สนุก